สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว รีวิวคู่แล้วกันนะ จัดไปคู่เลยแล้วกันนะผม นะ ชาบีเฮร์นันเดส แล้วก็อันเดรส INIESTA แล้วก็มีแถมปูโยไปด้วย <laughs> นะ แถมปูโยนะผม ชาบีเฮร์นันเดสเล่นตำแหน่ง อ่า เอ็ม เอฟ ได้ เก้าสิบห้า ว่ะ นะผม เอ็ม เอฟ เก้าสิบห้า ถ้าเป็น ดี เอ็ม เอฟ เก้า เก้าสาม บูทแล้วเดี๋ยว เล่น ดี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะจริง มันก็ เก้าสิบห้า เหมือนกันนะ นี่ไง เก้าสิบห้า เหมือนกัน นะฮะ แต่ ซี เอ็ม เอฟ น่าจะดีสุดนะผม ซี เอ็ม เอฟ น่าจะดีสุด ส่วน INIESTA เนี่ยได้นะ เอ็ม เอฟ เก้าเก้าแปด นะผม ซี เอ็ม เอฟ เก้าเก้าแปด นะ อันนี้ นะ อันนี้เป็น ดี ของ เอฟ ซี นะครับผม ส่วน ดี เอ็ม เอฟ โอ้โห ดี เอ็ม เอฟ ไม่ได้ ดี เอ็ม เอฟ ไม่ได้เลยนะผม INIESTA จับเป็น เอ็ม เอฟ แล้วกัน เอ เอ็ม เอฟ นะฮะ โยกเอา อยากเล่นฝั่งไหนโยกเอา นะผม อย่างงี้แล้วกันนะ แล้วก็มีปูโยมา รีวิวคู่ นะฮะ INIESTA นะผม ชาบีเฮนเดส ไป จับเล่น Open Challenge นะผม ออนไลน์นะฮะ โหมดออนไลน์ นะครับผม มา จะเป็นยังไง นะ น่าจะดีแหละนะผม เป็นกองกลางที่ดีที่สุดในโลกไง นะ แต่ก็ตามนั้นแหละนะผม ตามนั้นแหละ เท้าขวาทั้งคู่นะ เป็นเท้าขวาทั้งคู่ ก็มาดูฟอร์มกันว่าในสนามจะเป็นยังไงฮะ จะเข้ามือผมหรือเปล่า หรือว่าจะไม่เข้ามือ หรือยังไง นะผม อย่างนั้นก็ นะ ตามนั้นแหละนะผม จับคู่แป๊บ โอเคผมมา มาแล้ว เจอมาดริดป่ะ เฮ้ย อะไรมันช่างพอดีขนาดนี้ป่ะ เอลคลาสิโก้ป่ะ นะ โอเค ฟิตเปรี้ยทั้งหมดนะผม โอเค มา ชาบีเฮนเดส เอนเดรส ดิทรี ชาบีเฮนเดส อันเดรส INIESTA นะผม ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะฮะ โอเค มา สองตำนานบาซ่า จะเป็นยังไงนะผม คู่นี้น่าจะโหดแหละ เอาจริง
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
ถ้าดูตามแบบชีวิตจริง เลยนะ โหดนะ แต่ในเกมไม่รู้
These are indeed conditions for the beautiful game.
อยู่ที่คนจะเล่นเข้ามือหรือเปล่านั่น แหละ
The backdrop here, picturesque, idyllic.
นะฮะ แต่ลืมอีกอย่างหนึงก็คือลืมดูโปรไฟล์
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
นะผม มา นี่มาถึงก็ เปิด มาเลยนะฮะ
added to a really the favoured arenas of supporters all over the world.
ชาบี มาที่อินเนสตา
It really does have a very special feel to it.
ยกลูกนี้เอ็มบัป เป้
And the shot!
ยิง โอ้โห มาว่ะ ลูกแรกมาว่ะทุกคน นะฮะ
And some of the best managers I played for insisted on starting games as they mean to go on.
จาก จากเอ็มบัปเป้แอสซิสต์ โดย อินเน สตานะครับผม
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
อือหือ นะฮะ มา เอาวะ เอาวะ นี่
He really does look Trail at this early stage.
โด ชาบี
How will they respond?
ส่งมาเอ็มบัปเป้แทงลูกนี้
It's a decent ball.
ยังไงได้ยิงหรือเปล่าโอ้โหเนสต้า
Oh, that's a fine challenge.
อืมเอาวะเอาวะเกมรุกดีเลยนะ ชาบีเฮรันเดสครับผมคริสเตียโนโอ้มีแหลกนิดนึง
And here's Cristiano Ronaldo.
มีแหลกนิดนึง นะฮะเสียจังหวะเลยวะ
It's a loose ball.
มาเมสซี่ เอ็มบัปเป้ กลับมาก่อน
Mbappe plays it backwards, and they'll try again.
กระชากกระชาก ไหวหรือเปล่ายังไหวยังไหวยิงเบาเอาเอ็มบัปเป้อย่างนี้โอ้โห นะอินเนสต้าคล่องตัวเลยว่ะนะครับผม ช่างมัน สวยชาบีครับผม ชาบีเฮนันเดส แทงทะลุลูกนี้เอ็มบัป เป้
As he picks him out,
ได้ฟาวครับผม
Xavi has got himself a free kick.
ยังได้ ฟาวฮะ ได้อยู่ได้อยู่
Yeah, they look as if they're intent, Peter, on stopping him outside the laws of the game, so the referee is going to have to be very alert here.
นะ ชาบีว่ะ อืมค่อนข้างไกล ค่อนข้างไกล นะฮะ บุสเกต มาที่อัลบา
And it's Jordi Alba.
อัลบา มา อินเนสตา
Iniesta has created one goal already.
ไปโอ้โหจะได้ยิงอยู่แล้ว นะ
Pogba
ชาบี ยังได้โอเคนะผมไป ส่งก่อน โด
Cristiano Ronaldo.
มาที่บุสเกต บุสเกตมาที่อินเนสตาครับผม มาอย่างนี้แทงทะลุไปเมสซี่
And here's Iniesta. Now it's Messi.
เมสซี่ยึกยัก ยังได้ครับผมอเลสซานเดรโน
Loose.
โอ้โหส่งติด ส่งอะไรก็ติดไปหมดนะ ผมช่วงนี้ฮะ
Referee's given a throw.
โอ้ยโดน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  มาที่ชาบีเฮนเดส
And it's Xavi.
ทำไมรู้สึกช้าๆไงไม่รู้ <laughs> รู้สึกช้าๆไงไม่รู้
Sterling.
นะ
Oh, good interception.
โอเคผมหมดครึ่งแรกฮะ
That'll be the final action of the first half.
ยังนำอยู่หนึ่ง ศูนย์นะครับผม ก็ ถือว่ายังโอเคนะสำหรับอินเนสตาครับผมแต่ชาบียัง
So there you have it. Old school type of football had its moments,
ยังยังโชว์ฟอร์มไม่โหดว่ะ
ultimately produced just one goal.
แต่อินเนสตา หลายจังหวะก็คือโหดนะ
Payback to now.
นะผมเปิดบอลส่งบอล เงี้ยอย่างเงี้ย
I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
ทำเกมรุกโหดเลยนะอินเนส ตา นะผม
They'll definitely want to maintain the momentum now and finish the job.
มา
Barcelona to have the lead in a tight old game. Half time, one nil.
มาที่ชาบี บุ สเกต
So off we go once more.
ยกมาผมอินเนสตาได้บอลแทงมาที่ชาบีเฮนันเดส ชาบีแทงทะลุไปลูกนี้โดครับผม
Now it's Cristiano Ronaldo.
โดหลุดมา อย่างนี้
Gets the better of his man.
ยังไงยังไง
Cristiano Ronaldo.
โอ้สามคนเช็ดเช่มันจะโอ้โหสามคน ไม่ไหว นะ โอเคชา บีดักได้ครับผม
That's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example.
มา อือ แทงมาอย่างนี้
Oh, that's lovely.
ชาบี บุสเกต อินเนสตาลูกนี้ยิงโอ้โหยังติดแล้วก็ยิงอีก
Surely a shot.
ทีโอ้โหติดเซฟครับผม
He's had a shot.
แหมเอาวะ
Another save.
เอาวะบุกหนักว่ะ บุกหนักว่ะ จะเปิดเข้าไปเมสซี่เหรอ มีคนอื่นไหม นี่ไงชาบีเปิดได้นะฮะ ชาบีเปิดโหด นะผม ดึงมาสักตัวหนึ่ง หลอกล่อหลอกล่อแล้วก็เปิดเข้าไป ลูกนี้มงโอ้โหเอ็มบัปเป้ครับผมเกือบไปแล้วนะฮะไอ้หนุ่ม
Szczesny deals with it effortlessly.
เกือบแล้วเกือบแล้ว หนึ่งศูนย์ว่ะ <laughs> ยังอยู่ที่หนึ่งศูนย์ว่ะ
Messi.
นะฮะ มา ยังได้บอล บุสเกตยกไป ไม่ ดีลูกนี้
Played into space out wide.
ไม่ดี
Oh, well played, he saw that coming.
ชา บียังได้ แทงมา ยังไงอิเนสตา
Iniesta.
รอก่อนหนึ่งทีกลับโอ้โหเสีย
Iniesta.
นะ อิเนสตามาที่เอ็มบัปเป้ลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว
Mbappe. Shoot! Goal!
นะผม หลอกกันไปหลอกกันมาฮะ
And this is getting better and better.
อืม ภาพช้าไม่ได้ ดู นะผมเดี๋ยวค่อยดูตอนจบแล้วกันภาพ ช้า
Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike, and they are repelled.
นะ อิเนสตามา
And it's Cristiano Ronaldo.
อย่างได้ดูส่งไป เอ็มบัปเป้ล็อกมากลับมาแล้วก็
Mbappe.
เทงลูกนี้เมสซี่
Messi.
ไม่ถึง โอ้โห
And he's there to cut it out.
เอ้าเอ้า โอ้โหเสียเสียเสีย
Pixie.
ลูกนี้ อาโนเปิด หลุดหรือเปล่าฮะ
Goes long.
เอ็มบัปเป้โอ้โห
And he just whacks it away.
อิเน สตาล็อกกลับ
Barcelona get it back again.
มาก่อนโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้โอเคครับผม
And there goes the final whistle.
สองประตูต่อศูนย์ว่ะนะฮะ
Barcelona did it.
สวยนะสวยนะ
Terrific team effort to satisfy both the boss and the fans.
อิเนส ตาชาบี ใช้ได้เลยนะผม ใช้ได้เลยที เดียว
Final thoughts, Jim? Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what unfolded and allowed them to dictate with comfort.
นะฮะ นี่ไง ติด ไหมล่ะ โอ้ฝั่งผมอยู่นี่ครับผม เอ็มบัปเป้เจ็ดจุดห้า อิเนสตาเจ็ด ชาบีหกก็ไม่น่าเกลียดนะ
Remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
นะผมดีกว่า สี่จุดห้าโอ้โหฟัน ได้สี่จุดห้า กองหลัง ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทำงานไง นะชาบีหกก็ กลางๆอ่ะนะผม อิเนสตาเจ็ดนี่ไงของดีครับผมคู่นี้นะฮะโอเค อีกสักนัดแล้วกันนะผม จะไปอีกสักนัดหนึ่ง นะฮะ โอเคครับผมมา ทำไมเจอแต่มาดริดวะเมื่อกี้ก็มาดริดอันนี้ก็มาดริดแหละคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย คนเดียวกันหรือเปล่าไม่น่าใช่หรอกมั้ง โอเค เรามาดูโปรไฟล์แบบเมื่อกี้ลืมดูนะฮะ อิเนสตา โดดเด่นโอ้โห เปิดบอลโอ้โห เชียร์แล้วไงชาบีเปิดบอลอย่างโหด นะฮะ ชาบีเปิดบอลอย่างโหด อิเนสตาน่าจะดีกว่านะฮะ อูอิเนสตาโหดชิบหายเปิดบอลเชี่ยอยากได้กะ แต่มันเปิดไม่ได้ไง <laughs> ปัญหาคือเปิดไม่ได้นะผมเปิดบอลเลี้ยงบอลสองคนนี้สุดจัดนะฮะ ไม่ต้องดูเยอะดูแค่ในสนามก็รู้นะผมว่าใครดีไม่ดีนะฮะ ใครเข้ามือเข้าไอ้ใครเข้ามือไม่เข้ามือดูที่การจับลงสนาม ดีกว่านะผมมา มาดริดอีกแล้วเมื่อกี้ก็มาดริดคน
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
เดียวกันป่าวะ แมตช์ที่สองนะ
These are indeed conditions for the beautiful game.
แมตช์แรกสองศูนย์แมตช์ นี้ จะเป็นยังไง มา
The backdrop here, picturesque, idyllic. No doubt one of the helping to raise the...
โดนหรือเปล่าฮะ
He's had a shot!
เรียบร้อยโอ้โหโดนก่อนดิกู
It's a goal!
นะ
Well, some of the best managers I've played for insisted on starting Games as you mean to go on. And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
มาผมอินเนสตา อินเนส ตาแทงให้เมสซี่กลับก่อนนะผมไม่ ไหว
He really does look at
ไม่ ไหวอินเนสตา ชาบีเฮนัน
Well, he was never going to miss from there.
เดส
So much to aim at.
คริสเตียโน
Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and, and good understanding to pull it.
อุ้ย จะหลอกเข้าในซะ หน่อย นะฮะ เล่นสูตรดีกว่า ลูกสูตรดีกว่า ต้องเล่นลูกสูตรแล้ว
And it's been taken short.
เลสซานเดรโน มาที่ชาบี แล้วก็เปิดเข้าในอย่าง
And here's Xavi.
นี้เมสซี่โมง
In into the middle. Up to meet it!
เมสซี่มาโมงเนี่ยนะ
He will be livid with himself.
แต่ก็เปิดแม่น นะชาบี เปิดแม่นเลยแหละ เปิดให้เมสซี่โมงได้ก็ธรรมดาที่ไหนล่ะนะผม มา มาที่ชาบีฮะ
Xavi.
แทงไปจอร์เดียบา เอาบา ไป คริส เตียโนหลุดอย่างนี้
Jordi Alba plays it forward.
มาอย่างนี้มาอย่างนี้
He's got away.
แล้วเข้าใน แล้วก็ยิงเรียบร้อยครับผม
Has a hit!
โอ้โห ลูกนี้สวย นะฮะ ลูกนี้ สวย
Barcelona are back in business.
ตัดบอลมาจากชาบีเฮนันเดสนะครับผม
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
แล้วก็ซับ แล้วก็ส่งด้วย อ่า ใคร วะ อาโนหรือเปล่า แล้ว ก็จบที่คริสเตียโน
Well, none of us were exactly sure how that was going to end up then, but I'm delighted to see some.
นะฮะ หนึ่งหนึ่งนะครับผม ปูโยดักได้ครับผม มาที่อินเนสตา อินเนสตา อินเนสตาเปิดไป คริส เตียโนสวย
Out to the left it goes.
โอ้โห เปิดอย่างแม่น มาอย่างนี้ มาอย่าง นี้มาอย่างนี้
He's left his man.
โด โอ้โห ส่งไม่ทัน
Here comes the corner.
ส่งไม่ทัน จะส่งให้อยู่แล้ว โอ้แต่เปิดแม่งโคตรแม่นเลยวะ นะ เปิดเข้าไปเลยดีกว่า ไม่เล่นสูตรแล้ว มาอย่างนี้ โอ้โห กลัวออกมา กลัว ออกมาไกลยังวะ
And through to the goalkeeper.
ชาบีเฮนันเดส เลี้ยงไปก่อน เลี้ยง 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 แล้วก็เลี้ยง แล้วก็แทง โอ้โห ไม่ทะลุ ยัง ได้อยู่ครับผม
Ball's loose, who's getting there?
ยังได้
Ball's loose.
ยังได้
Oh, real danger here.
เปิด เข้าไป เอ็มบัปเป้ยิง โอ้ โหติดเซฟ
Hits it first time.
นิดเดียว เสียดายก็
Messi.
นะ ยิงได้นั่นคือชนะเลยนะ โอ้มาว่ะ คริสเตียโน่ว่ะ
Thiago tries to get it forward quickly.
เอาว่ะเอาอยู่ไหมเนี่ย
Gets away from his opponents.
โดเจอปูโยครับผม เรียบร้อย นะฮะ ปูโยเอาอยู่ครับผม
That's the end of the first half.
หนึ่งประตูต่อหนึ่งว่ะ
So, a very watchable game so far.
มีลูกเสียวๆอะไรจังหวะเลยนะ
Action at both ends and the teams level.
มีลูกเสียวๆอะไร จังหวะเลย
Any opinion you'd like to express on the first half? It's been a really good watch, but I think the managers will be looking for that extra bit of organisation and focus now, just to try and get a little control on this game.
มาต่อครึ่งหลังฮะ ชาบี อินเน สตา เปิดไป โอ้โห
So both teams heading off for the break.
ตัดข้างตัว เองฮะ
An interesting game has brewed up here.
ชาบีแ ทงมาเอ็มบัปเป้ยัง ได้ครับผม
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half.
ล็อก ล็อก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  ล็อกล็อกอีก ทีโอ้ ย
But the score at half-time
ชุลมุนกันอยู่ฮะ
is Griezmann.
คริสมันยิง
It's Griezmann!
โอ้โห เข้าเฉย โอ้โห
Superb goal!
เอาว่ะ
Well, this guy is just not your average footballer.
เข้าเฉยเลย
Alert and sharp. And while one or two others were still digesting the Half-time team talk. He's already delivering another lead. What a good player.
ชาบี บุสเกต
Oh, beautifully dispatched.
อินเนส ตา
There is no reaching that.
เปิดเข้าไปเลยครับผม
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just contact, and
เอ็มบัปเป้ ลูกนี้ไม่ถึง นะ เอาโด มาอย่างนี้
the keeper had very little chance.
แทงหรือเปล่า <laughs> ไม่ถนัดว่ะ
So we have a breakthrough.
โดยิง
Now, how will things develop from here?
ยังติดฮะ ได้เปิดมุมหรือเปล่า โอ้โห ได้ แค่ทุ่มครับผม
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
โดนนำว่ะทุกคน โดนนำว่ะ INIESTA มา INIESTA เปิด เอ็มบัปเป้มงเรียบร้อย
It's up
โอ้โห นี่แหละนะผม ข้อดีของการเปิดแม่นนะ
Great delivery and a finish to match.
ไม่ต้องทำอะไรเยอะ เปิดโมงครับผม
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
ของจริงนะผม อินเนสตา ชาบีนะฮะ มีดีคล้ายๆกันนะ ผม มีดีคล้ายๆกัน
But that was beautifully met, it really was.
มา เจอฟานไดก็เอาอยู่ดีครับ ยกมาโด เอ็มบัปเป้
Mbappe.
แทงลูกนี้ เอ็มบัปเป้รอฝั่งนู้นลูกนี้
It in gently.
ยิงไหมโอ้โห
He's in, surely.
อะไรวะเนี่ย โอ้โหเสียดาย แม่หลุดมาอย่างนั้น โอ้โหเอ็มบัปเป้ ช้านิดหนึ่งอะ
Cristiano Ronaldo.
จังหวะ จังหวะนิดเดียว นะโอเคดักได้ครับผม
Thiago.
ไปอาโนอาโน
Good work on the right flank. Now, what's next?
แทงไปเลยลูกนี้
Hoists it forward.
เมสซี่ขอให้ถึงไม่ทันอีกอืม คนละเชื่อเลย
Look, this can... Concentration levels are very good, and so is the commitment.
ชาบีฮะ มาที่อินเนสตามีคนวิ่ง ฝั่งนู้นเปิดไป
This game could yet yield a winner.
คริสเตียโน่ว่ะเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหไม่งดักอีก นะ
Gets it back.
โด
And here's Cristiano Ronaldo.
อือหือ แฟรงกี้เดยองฮะ
Cristiano Ronaldo really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
ปุโยเสียชิบ หายแล้ว ชิบหายแล้ว สวยแล้วคริสมันด้วยโอ้โหยังมีดวงครับผมเอาบาเปิดเข้าไปเลย
Jordi Alba plays it forward.
ยังไงโอ้โหไม่ทันฮะ แม่จบที่สกอร์นี้เลยหรือเปล่าโคตรมันแบบนี้ จังหวะเสียวๆหลายลูกเลย นะ หมดเวลาครับผมโอ้โห
And that is it.
สองประตูต่อ
The referee has seen enough.
สองว่ะ สูสีนะผม แมตช์นี้
A game that had everything except a winner.
อินเนสตา assist เป็นหนึ่งนะผม
Really watchable and honours even.
ถือว่า ได้เลยแหละ นะฮะ
And after all of that, Jim, what are you thinking?
ฟึบโอ้โห คริส มัน ของเขาได้ ว่ะ
Listen, the more this game went on, a draw was always likely to be on the cards.
ของเขาได้นะของเราก็ไม่ได้น่าเกลียด นะ อินเนสตาหกจุดห้าชา
So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
บีหกก็ไม่ได้น่า เกลียดนะ มีห้าจุด ห้าคือปูโยว่ะ กองหลัง ห้าจุดห้า หมดเลยเว้ย
So we've reached the end of our coverage for today.
ทำไมวะ
Many thanks to Jim Beglin alongside me,
ชาบีหกครับผม อินเนสตาหก
and we'll both see you next time.
จุดห้านะฮะ เอ็มบัปเป้เจ็ดเพราะว่าเป็นคนทำประตูแล้วผมก็ โอ้ดีว่ะสองคนเนี้ย นะผมคู่ตำนานของบาร์ซ่าโอเค วันนี้ก็ไม่มีแล้วผมใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนะผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.